สวัสดีค่ะ พี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้าครูเกรซมาแล้วนะคะ มาแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการแค่คุณนะคะ อนุญาตให้คุณนะคะ ได้รับสารจากจักรวาลนะคะ ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การรับสารจากจักรวาลมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้าง พี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้านะคะ เป็นยังไงสบายดีกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คุณจงอนุญาตและเปิดใจต้อนรับให้เงินเข้ามาในชีวิตของคุณ เปิดจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เชื่อว่าคุณสามารถดึงดูดเงินทุกจำนวนเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่าเงินและสิ่งดีๆมากมาย พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้ว ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควร และเปิดใจรับเต็มใจและรู้สึกยินดีมีความสุข แต่นี้ต่อไปชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีและดีขึ้น สิ่งใดที่เคยขวางกั้นมลายหายไปแล้วในวันนี้ ชีวิตของคุณจะมั่งคั่ง ร่ำรวยอย่างน่าอัศจรรย์ แต่นี้ต่อไปชีวิตของฉันได้เริ่มต้นใหม่แล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองได้มีชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยม มั่นคง มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ ฉันพร้อมและยอมรับว่าตัวฉันคู่ควรกับความร่ำรวยมั่งคั่ง ใช่ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยมั่งคั่ง ย้ำเตือนเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ใช่ ฉันเปิดใจรับความร่ำรวยมั่นคง มั่งคั่งให้กับตัวฉันเอง ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเอง เป็นคนที่มีเงินและเป็นคนที่มีความร่ำรวยมากมายมหาศาล ฉันหลงไหลในการมีเงินมากมายและปรารถนาการมีชีวิตอิสระในทุกด้าน ฉันมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์และมีความสุขกับชีวิตที่มหัศจรรย์ในรูปแบบของฉัน แต่นี้ต่อไปชีวิตฉันได้เริ่มใหม่แล้ว ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองได้มีชีวิตใหม่ยอดเยี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ ฉันพร้อมและยอมรับว่าตัวฉันคู่ควรกับความมั่นคง ร่ำรวย มั่งคั่ง ใช่ ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย มั่นคง มั่งคั่ง ย้ำเตือนมันเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ใช่ ฉันเปิดใจให้กับความร่ำรวย มั่นคง มั่งคั่งให้กับตัวฉันเอง ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเอง เป็นคนที่มีเงิน เป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาลค่ะ สำหรับคลิปนะคะ อนุญาตให้ตัวคุณรับสารจากจักรวาลนะคะ แล้วคุณจะพบกับความมหัศจรรย์ที่คุณไม่เคยพบมาก่อนนะคะครูเกตนะคะ ฝากความรักและความหวังดีให้กับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้านะคะ เมื่อครูเกรซได้เจอกับสิ่งที่ดี สิ่งที่ประทับใจครูเกรซจะนำสารเหล่านั้นนะคะ มาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆน้องๆนางฟ้าได้รับสิ่งนี้นะคะ เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเกตนะคะ ตั้งใจทำคลิปนี้นะคะ ให้กับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆน้องๆนางฟ้าเพื่อรับสารจักรวาล พี่แม่แม่เพื่อนๆน้องๆนางฟ้านะคะ อนุญาตนะคะ ให้ตัวเองรับสารจักรวาลนะคะ ขอให้อนุญาตนะคะ รับตัวเองรับความมั่งมั่นคง ร่ำรวย มั่งคั่งนะคะ ในทุกๆคนนะคะ และได้เปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะ สวัสดีและขอบคุณทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนค่ะ